มันมีนิทานไง วันหนึ่งผัวกลับบ้านไปเห็นเมียกับชู้เล่นกันอยู่โซฟาไง โอ้โหทุกข์หนักเลย ร้องไห้ไปหาเพื่อน เพื่อนถามมึงเป็นไร กูเห็นเมียกูกับชู้ มีอะไรกันอยู่ที่โซฟาบ้านกูวะนะ เพื่อนก็เลยแนะนำไปหาพระ พระก็เลยเทศให้ฟัง เราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดให้ถูกจุด มันฟังแค่นั้นมันกลับบ้านเลย กลับไปหาเพื่อนหัวเราะดีใจ เพื่อนก็เลยถามแปลกๆเฮ้ยมึงเป็นอะไรแป๊บเดียวมึงดีใจแล้ว กูไปหาพระมาอย่างมึงแนะนำ พระบอกแก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วมึงทำยังไงกูขายโซฟาทิ้งว่ะ แก้ปัญหาให้ถูกจุดเพราะมันทำกันอยู่ที่โซฟามันก็เลยขายโซฟาทิ้ง นะสบายใจมันบอก